กัมพูชา อ่าก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าเมื่อวานนี้ ผู้ช่วยทูตทหาร อ่าฟังดูที่แถลงเป็นทางการเนี่ยสิบแปดแต่ที่ให้ข่าวเนี่ยสี่สิบเจ็ด
อืม
เอาเป็นว่าก็มารับฟังคำชี้แจงของทางทหารไทยก็แล้วกันน้องไบรท์
ค่ะ
ยืนยันเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กัมพูชาได้ลุกล้ำอธิปไตยถูกไหม
เรื่องของกรณีการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในพื้นที่ช่องบกที่อุบลนะคะ
อืม
รวมไปถึง ชี้แจงเกี่ยวกับข้อเท็จจริงเรื่องสถานการณ์ต่างๆนะคะ
ที่สำคัญมาก โฆษกกองทัพบกวินไทยสุวารีได้แถลงนะครับตัวชมว่ายังไง ว่า ในจำนวนนี้ มีผู้ช่วยทูตทหารกัมพูชาเข้ามาด้วยนะครับ ผู้ช่วยทูตทหารกัมพูชาเข้ามาด้วย แล้วก็ปรากฏว่าผู้ช่วยทูตทหารกัมพูชา ไม่ได้แก้ต่างในที่ประชุม ไม่แก้ต่างแปลว่ายอมรับ ไม่แก้ต่าง กรณีทางกัมพูชากระทรวงต่างประเทศล่าสุดออกมาแถลงปฏิเสธ คนบินไทยบอกแต่ผู้ช่วยทหารผู้ช่วยทูตทหารกัมพูชาในที่ประชุม ที่มาฟังนานาชาติอยู่กันครบเลย
อืม
เขาไม่แก้ต่างไง
ไม่เห็นชี้แจงไม่ได้มีคำถามอะไรไม่ได้ตอบโต้หรือพูดอะไร
ซึ่งนั่นเป็นเพราะเรามีหลักฐานและข้อพิสูจน์ที่ชัดเจน ยืนยันว่าทูตทหารจากประเทศต่างๆไม่ติดใจในประเด็นที่จะชี้แจง นี่ฮะท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน ก็เน้นย้ำเกี่ยวกับกรณีหน่วยทหารในพื้นที่พยายามใช้ความอดทนอดกลั้น ใช้สันติวิธี โดยกองทัพภาคที่สองเนี่ยจะเป็นผู้ประเมินต่อไป ประเด็นที่ต้องติดตามพลตรีวินไทยก็ระบุว่าที่มีการนัดหมายของคนไทย จะขึ้นไปเผชิญหน้ากับนักท่องเที่ยวฟากกัมพูชาตามกลุ่มปราสาทตาเมือน กองทัพภาคที่สองเนี่ย
มีแนวทางในการดำเนินการอยู่แล้วค่ะแล้วก็ได้พูดในที่ประชุมว่ามีกำลังของตำรวจเข้ามาสนับสนุนด้วย
อ้าวนี่ฮะ แต่เมื่อวานนี้ฟังจากพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ซึ่งเป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บิ๊กเล็ก ท่านบอกนะครับว่าไอ้ที่ประเด็นที่จะเอากองร้อยปราบจราจรจากภูธรภาคสาม ไปประจำการเตรียมไว้ อาจจะยุติไปแล้วนะ
คือคือใช้แค่วันที่ยี่สิบกรกฎาคมค่ะ
วันที่เขาระดมมาเก้าร้อยยี่สิบสามคันรถนั่นแหละ
ค่ะ
ก็ได้สั่งยกเลิกไปแล้ว
ค่ะ
แต่นี่มันจะมีอีกทีหนึ่งเนี่ย ขณะที่รายวันก็ยังปฏิบัติกันต่อเนื่องเมื่อวานนี้ก็มีใช่ไหมน้อง
เมื่อวานก็มี
กลุ่มปราสาทเนี่ย
ค่ะ
ปราสาทจริงๆ การเข้ามาก่อกวนเนี่ยดู ข่าวเขมรเนี่ยเต็มไปหมดเลย อขออนุญาตดูสักนิดหนึ่ง
มีเพจ Army Military Force อะค่ะที่โพสต์รายงานว่ามีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาขึ้นไปแล้วก็ไม่พอใจ โวยวายด่าทอทหารไทยหลังจากที่ถูกทหารไทยเชิญให้ออกไปจากปราสาท
อืม
ไม่อนุญาตให้เข้าไปทำพิธีไสยศาสตร์ในตัวปราสาทตาเมือนธมอีก
อืม
เพราะว่ามันมีคราบน้ำตาเทียน มันมีเศษขี้เถ้าธูปมันมีเศษขยะกองเกลื่อนกลาดอยู่ตรงพื้น มันสร้างความสกปรกให้กับตัวปราสาทและอาจจะส่งผลกระทบต่อโบราณสถานได้
อืม
ก็ปรากฏว่าเนี่ยค่ะไม่พอใจ
แล้วก็ยังมีวัยรุ่น กัมพูชาเขมร แห่กันมาทำคอนเทนต์มองหน้าโชว์นิ้วกลางยั่วยุทหารกับนักท่องเที่ยวชาวไทยเป็นวันที่สอง นี่ปฏิบัติการต่อเนื่อง ทางเพจ Army Military Force เนี่ยระบุว่า
เขาบอก ทางทหารกัมพูชาดูเหมือนจะเปิดทางให้วัยรุ่นเหล่านี้โชว์พฤติกรรมก้าวร้าวได้เต็มที่
แม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลางเมื่อวานนี้เข้ามากรุงเทพบกทบ ท่านบอกว่าได้เจรจาพูดคุย กับทางด้านผู้นำ ของทหารในพื้นที่เนี่ยน้องไบรท์ การจัดระเบียบ นักท่องเที่ยว โดยระบุนะครับว่านักท่องเที่ยวทุกชาติมาเที่ยวได้แต่ต้องตามปฏิบัติตามกฎระเบียบของไทย
ถ้ามีการก่อกวน
ถ้าก่อกวนหรือมีเรื่อง จะสั่งปิดปราสาททันทีหนึ่งสัปดาห์เพื่อจัดระเบียบใหม่ ทั้งนี้ กัมพูชาเนี่ยขอไม่ให้เราปิดปราสาท ผมได้พูดคุยกับพลตรีเนียวงศ์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สี่สิบสอง กัมพูชาเน้นย้ำว่า
ต้องควบคุมคนของตัวเองให้ได้ค่ะ
ถ้าคุมไม่ได้จะปิดปราสาท
หรือถ้าเกิดเข้ามาป่วนมาทำอะไรที่น่าเกลียดมาแสดงเชิงสัญลักษณ์ก็จะถือว่าควบคุมคนของตัวเองไม่ได้ผมก็จะปิดเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลาย
ได้ย้ำไปกับเขาเลย
ให้กัมพูชาคัดกรองนักท่องเที่ยวค่ะอย่างเช่นป้ามหาภัยหรือกลุ่ม hardcore เนี่ยไม่อยากจะให้ขึ้นมา
อืม
แล้วก็ให้จำกัดนักท่องเที่ยวไม่เกินวันละร้อยคน
นี่ฮะท่านผู้ชม อ่ะ ก็แปลว่าถ้าขึ้นมาป่วน จะเป็น hardcore หรือมหาภัยให้สัญญาอะไรก็ตามทีเนี่ย ถ้าปล่อยให้มี คือขอไม่ให้ขึ้นมาได้ไหม ถ้ามาป่วนเนี่ยอาจจะปิดปราสาทหนึ่งสัปดาห์ทีเดียว
ยินดีต้อนรับ ประชาชนทุกประเทศนะครับไม่จะเป็นเฉพาะเขมรนะครับทุกประเทศ เข้ามาเยี่ยมชมปราสาทของประเทศไทยทั้งตาเมืองธมตาควายแต่ว่าต้องให้อยู่ในกฎระเบียบวิธีปฏิบัติของประเทศไทยในการเข้าเยี่ยมชมจำกัดครับครั้งละไม่เกินร้อยคนนะครับร้อยคนก็สิบคนก็สิบแถวถ้ามีการทะเลาะหรือสิ่งที่ เกิดความไม่เรียบร้อยก็จะปิดอย่างต่ำก็เจ็ดวันก่อนนะครับเพื่อจัดระเบียบเพื่อส่งสัญญาณว่าเราไม่สามารถควบคุมแล้วก็เพื่อ เพื่อไม่ให้เกิดความบาดเจ็บนะครับไม่ให้เกิดการบาดเจ็บของประชาชนนักท่องเที่ยวครับ
อ่ะนี่ อ่าภาพใหญ่ๆเดี๋ยวตามกันดูในรายละเอียดต่อในคุยนอกจอท่าน